ใครที่อยากเป็นสุลต่านเกมตำนานจอมยุทธ์ทูตถังซาน Douluo Dalu ไม่ควรพลาดกับร้านรับเติมเกมดีๆจากทาง Richman Shop ถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียวและที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ แอท Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับส่วนวิธีการเติมง่ายมากๆเพียงแค่ทำตาม ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินบัญชีที่ผูกกับเกม สอง เลือกเซิร์ฟเวอร์ในเกมที่เพื่อนๆเล่น สาม เลือกแพ็คที่อยากจะเติม สี่ เลือกไปที่ Razer Gold Pen และกดสั่งซื้อ ห้า กด Copy Link ยู อาร์ แอล ตามช่องนี้แล้วส่งให้แอดมินรอสักครู่เงินจะเข้าในเกมทันทีและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้
Okay.
Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราเองก็มาพบกับพ่อหนุ่มหน้าดุดูเท่แบบดุดันถังเฉินซึ่งคาดว่าตัวละครตัวนี้เพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะมีกันอยู่เยอะพอสมควรนะส่วนตัวของผมจัดไปเลยสามดาวเหลือง โคตรกากครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มเพิ่มเนื่องจากผมมีตั๋วสุ่มวิญญาจารย์อยู่ด้วยกันทั้งหมดสามใบและในแพ็กการสุ่มวิญญาจารย์ตัวนี้มันมีถังเฉินให้กับเราอยู่ด้วยหนึ่งตัวแต่โอกาสจะออกหรือไม่ออกก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งอีกทั้งถ้าหากใครที่มีถังเฉินอยู่แล้วเราสามารถมาปลุกพลังปรารถนาตัวนี้ได้โอกาสออกตัวละครที่เราเลือกไว้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่หมดตอนนี้ผมมีถุง lucky bag ความฝันอยู่อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถุงถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้ตั๋วเปิดกาชาตัวนี้มาเยอะๆกะว่าจะไปเปิดหาถังเฉินกันอีกนะส่วนเจ้าตัวสุ่มวิญญาจารย์ตรงนี้ก็ไม่มีถังเฉินให้กับเราได้สุ่มอันนี้ก็ต้องอดกันไปนะจ๊ะสำหรับใครที่ได้สุ่มวิญญาจารย์ตัวนี้จากถุง lucky bag แต่ก่อนจะไปสุ่มเดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันสักนิดหนึ่งอารมณ์ประมาณว่าหลอกให้ตัวเกมมันรู้ว่าเฮ้ยไอดีคนเนี้ยมันไม่มีถังเฉินนะแต่ประเด็นคือเมื่อกี้นี่แม่งเปิดเผยไปซะแล้วด้วยไม่รู้ว่าดวงจะดีหรือเปล่าและก็ทำการลงสู่สนามรบกันสักหนึ่งรอบโดยการเอาถังเฉินออกจากทีมนะ <laughs> มันจะหลอกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเผลอๆบางทีแม่งหลอกไม่ได้นี่ชิบหายเลยนะสุ่มได้แค่สามตัวเท่านั้นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอทำการโจมตีเคลียร์ให้มันจบๆกันไปก่อนอารมณ์เหมือนกับว่ามารีลากันสักนิดนึงเดี๋ยวคลิปมันไม่เกินแปดนาทีโอ้โหแต่มังกรฟ้าผมทำไมมันแรงขนาดนั้นวะน่ะนี่คือตัวระดับ อา นะน่ะ damage โคตรแรงครับคุณผู้ชมดอกเดียวคือหายเลยครับเมื่อกี้หลังจากที่เราทำการหลอกตัวเกมไปเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการกดสุ่มไปเลยแบบทีเผลอเอ้าเฮ้ยและเป็นไงล่ะคุณผู้ชมได้ถังเฉินด้วย สูตรนี้แม่งได้เว้ยเฮ้ยถังเฉินว่า ใบเดียวรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องเลยฮะโอ้โห อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ครับเนี่ยตอนไปเปิดกาชาก็ได้แค่หนึ่งร้อยสิบใบนะหรือประมาณร้อยใบเองแต่อันนี้พอมาสุ่มดีโอแบบที่เผลอไงจัดไปอีกแล้วครับถังเฉินได้มาเลยหนึ่งร้อยเศษโอ้โห หลอกตัวเกมได้ผลด้วยเว้ยโอ้โห โคตรดีฮะสี่ดาวเหลืองมาเลยครับนะจุดนี้อยากจะทำเป็นห้าดาวแดงซะเหลือเกินแต่พอดีงบไม่เพียงพอได้เต็มที่อยู่ที่ประมาณห้าดาวเหลืองโอ้โห ขอสักสองดาวแดงก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้วะเนี่ยมันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยขอหลอกอีกสักหนึ่งรอบ <laughs> โอ้โหหลอกตัวเกมกันสักหนึ่งรอบครับจังหวะนี้เอาเหมือนเดิมเลยฮะสูตรเดิมสูตรเดิมพอดีแบบไอดีเราไม่มีถังเฉินไงเพราะนั้นเราก็ต้องแบบอ่ะทำการบับบับบงบงดามง damage อะไรกันไปก่อนนะอ่าหลอกตัวเกมกันไปสักนิดนึงให้ตัวเกมมันเชื่อว่าเรานั้นไม่มีถังเฉินอ่ะจัดมาครับผมนี่เลยฮะนี่โจมตีไปเลยแล้วก็มังกรฟ้าตีเหมือนเดิมครับผมเปรี้ยงเข้าไป damage มันสุดๆจริงๆแล้วพอหลังจากนั้นเราก็ทำการกดออกมากดไปที่กระเป๋าครับผมแล้วก็ทำการพูดแพร่มสักหนึ่งสองสามสี่รอบแล้วก็ทำการกดเปิดไปเลยฮะจังหวะนี้ซึ่งก็เรียบร้อยฮะจังหวะนี้แตกเกลือครับผมโอ้โหอาอินมาทำไมก็ไม่รู้นะอ่ะอีกสักหนึ่งใบครับใบสุดท้ายละอาอินอีกแล้วฮะโอ้โห
南草平生幸得东风破。南草平生无归处，风雨连绵，
หลอกไม่สำเร็จครับจังหวะนี้อยากจะหลอกแต่ก็ไม่ได้หลอกนะ
幸得东。
อะไรครับเนี่ยอาอินมาทำพรื้ สองตัวติดเลยหมดแล้วด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหอย่างน้อยก็ยังดีวะได้ถังเฉินมาตัวหนึ่งทำเป็นห้าดาวเหลืองได้นะนอกนั้นเป็นเอ่อตัวมหาเกลือนะครับนั่นก็คืออาอินมาทำไมก็ไม่รู้นะตัวละครตัวนี้เป็น
一南草平生无归处，风雨连绵，
support ที่ไม่มีประโยชน์อะไรใดๆเลยแล้วก็จัดไปเป็นหนึ่งดาวแรงเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมไม่อยากจะอวดแต่ก็ขออวดกันสักนิดนึง
幸得东风破。
<laughs> อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ยโอ้โหมันสุดจัดจริงๆฮะคุณผู้ชมเออดวงมันดีแบบดีเกินคาดเว้ยแล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าจะใส่เอ่อพลังแฝงผิดด้วยนะครับผมไม่ใช่พลังแฝงดิเอ่อวิญญาจารย์นะโอ้พูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวเซลแล้วก็มาที่เชื่อมโยงตรงนี้ฮะกดปลดล็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งรอบโอ้โห แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วแหละห้าดาวเหลืองอย่างเร็วอ่ะคุณผู้ชมส่วนมังกรฟ้าตัวนี้ใครไม่มีแนะนำให้หามาใช้นะ damage หมูแม่งโคตรแรงไม่รู้จะแรงไปไหนแรงกว่าตัวละครอ้วนไฟอีกเอาจริงต่อมาเปิดถุง lucky bag กันบ้างครับผมจังหวะนี้ดอกแรกจัดไปเลยหยกกระดูกต่อมาครับผมหยกกระดูกอีกแล้วโอ้โหเนื้อโผลไม้โอ้โหดอกไม้หยกกระดูกโอ้โหเกลือโอ้โหดูโอ้โหดูก็ทำครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถุงนะอะไรจะขนาดนี้ครับเนี่ยขอตัวสุ่มจะได้ไหมเอ่ยนะจัดมา <laughs> หมดไปยี่สิบใบหรือยี่สิบถุงได้ของอย่างเกลือจัดกันต่อครับผมคุณผู้ชมไปกันแบบเรื่อยๆชิวๆฮะเพราะตอนนี้ถุงคือเยอะมากครับคุณผู้ชมเอากันให้หมดเอากันให้ตายกันไปเลยทีเดียวเชียวดูดิโอ้โหดูความเกลือเฮ้ยเดี๋ยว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 มันดวงดีเฉพาะรอบแรกหรือเปล่าเนี่ยต่อมานี่คืออย่างเกลือเลยนะได้ตั๋วสุ่มมาแค่หนึ่งใบเท่านั้นปึ๊บปึ๊บโอ้โหสองใบครับผมมามามา จัดกันมาจัดกันมายังไงดีจังหวะนี้ดอกไม้โคตรเยอะโอ้โหโอ้โหมาอีกหนึ่งใบครับเป็นสามขออีกหนึ่งใบขออีกหนึ่งใบเอาเป็นสี่เรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นเราจะทำการกดสุ่มแบบรวดเร็วเลยฮะจังหวะนี้ถังเฉินมันกำลังมาไงอ่าออร่าถังเฉินมันกำลังมาเพราะฉะนั้นเราทำการจัดปรารถนาไปเลยครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออหลงมาเลยฮะจังหวะนี้กดหมุนลูกแก้วไปฮะจัดมาเออหลงสีทองไปเฮ้ยไม่ใช่สีทองนี้ต้องเป็นสีรุ้งโอ้ยชิบหายแล้วพูดผิดไปแล้วด้วยจัดมาครับผมแล้วก็เป็นสีทองตามที่พูดไปด้วย ไม่น่าพูดก่อนเลยเมื่อกี้แม่งเสือกได้เบญจมาศเฉยขออภัยด้วยครับปากพลอยไปนิดนึงบอกว่าสีทองเป็นไงละทองของจริงเลยไงโอ้โหเกลือครับนี่ขนาดโอกาสออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยแม่งยังเกลือมาลุยกันต่อจัดไปครับผมอีกหนึ่งใบจัดมาจัดมาจัดมาเอามาเอามาเอามาโอ้โหได้หนึ่งใบจริงๆด้วยเอาจัดกันต่อการ์ดสุ่มวิญญาจารย์ไม่คิดจะออกให้ผมเลยเหรอเฮ้ยดวงไม่ดีแล้วมั้งเนี่ยขอสักหนึ่งสุ่มไปนะตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ขอสักหนึ่งสุ่มไปการ์ดสุ่ม เอส อาร์ ขอสักหนึ่งใบนะจัดมาหน่อยขอหน่อยจังหวะนี้ฉันท่องนะโมนะโมสามจบแล้วนะโอ้โหดูดิอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นครับเนี่ยนะเอ๋ยนะโมนะเอ๋ยนะโมการ์ดสุ่มวิญญาจารย์ให้ฉันสักหนึ่งใบเถอะนะขอสักหนึ่งใบเถอะนะณจุดจุดนี้ขอหน่อยเถอะอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นขอหน่อยเถอะโอ้โหดูมันทำกับผมเออร้อยเจ็ดสิบใบได้ตั๋ววิญญาจารย์มาประมาณสักสี่ห้าหกใบเองนะเอาแล้วก็มาอีกหนึ่งใบเป็นเจ็ดโอ้โหการ์ดสุ่มวิญญาจารย์ เอส อาร์ คือไม่มาเลยเหรอได้ถังเฉินดวงดีไปนี่คือจบเลยใช่ไหมเนี่ย เหมือนตัวเกมมันจะหมั่นไส้เรายังไงก็ไม่รู้นะเหมือนแบบว่ามาแจกดวงปุ๊บนอกนั้นแม่งแจกเกลืออย่างเดียวดูดิโคตรเกลือเลยฮะได้ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์มาโคตรของโคตรน้อยประมาณเจ็ดใบเท่านั้นเองเกินไปนะผมว่ามันเกินไปมันเกินแบบเกินเกินเลยอ่ะคุณผู้ชมไหนๆมีสามใบก็ขอสุ่มเล่นๆไปแล้วกันนะเผื่อดวงมันจะดีเพราะว่าโอกาสออกตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่อย่างน้อยมันก็ต้องมีสักหนึ่งใบแล้วว่าที่เป็นสีรุ้งจัดไปครับผมเออหลงนี่ไงเต็มๆรุ้งกระแทกหน้าจัดกันมาต่ออีกหนึ่งใบครับผมกระแทกหน้าไปสีรุ้งปับเข้าไป ตัวเดิมอีกแล้วนะใบสุดท้ายครับผมรุ้งกระแทกหน้าไปครับผมโอ้โหมังกรฟ้า
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.